บายดีพี่น้องเก็บบรรยากาศสวยๆงามมาฝากค่ะ ชอบแดงหรือชอบเหลืองค่ะพี่น้องคุณจะแดงหรือคุณชอบแดงหรือเหลืองคะอะไรก็สวยหมดเลยพี่น้องถ้าใจเราสวยอะไรก็สวยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปมันสูงพุ่นละพุ่นไปพุ่นเลยจะค่ำมาละ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยคนเนี่ยเนาะได้อย่างมันก็เสียอย่างจะเอาทุกอย่างไม่ได้มันก็ไม่พอแหละ บรรยากาศที่สวยงามมาฝากพี่น้องคำคำคุณคุณคือโชคดีขอให้ดีทวีคูณทวีคูณสิ่งดีๆขอให้ทวีคูณคูณแล้วก็คูณก็คูณ คูณคูณคูณก็ได้คูณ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  ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงไหนต่างกันอยู่ตรงไหนต่างกันไหม มันสวยงามป้าถูกบนดอกกะเหล่า ดอกกะเหล่าบ้านเฮาเอิ้นหยังข้อยก็บ่รู้ดอกดอกกะเหล่าก็ได้ งามบ่พี่น้อง สอนอยู่นี่ข้อยบ่ได้เฮ็ดหยังดอกมื้อนี้ข้อยก็สิได้แต่ <laughs> ได้แต่ดอกกี่คนเนี่ยมันสิร่วงก่อนมื้ออื่นไปหม้องว่าสิไปหลายๆหม้องก็สิบ่ได้ดอกเมื่อวานก็บ่ได้หดผักบ่ดีก็บ่ได้หดผักอะไรล่ะไปจังหม้องนึงก็สิค่ำแล้วพี่น้องจ้า งามเยอะปีนี้ราสิบ่งามฝนตกมามันก็ได้งามจักหน่อยอยู่พี่น้องพูดเลี้ยงอ้อยห้อยอยู่ไกลๆพุ่น เลี้ยงอ้อยห้อยอยู่ไกลๆพุ่นแต่ค่อยไม่เอาไกลๆเขาจะเอาใกล้ๆเนี่ยนะงามงามมื้ออื่นไป มื้ออื่นเข้าไปมื้ออื่นนี่มันจะไปหลายหม่องบ่ได้ดอกมื้อนี้ก็จะได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเออ ก็จะได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องมันยัง ปาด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 เขาถ่ายติดภาพนี้มา โอ้ยหนอลมพัดบ่อยๆ คือหอดตอนเป็นสาวครั้งแรกเลยค่ะ หอดตอนเป็นสาวเก็บตะวันที่ตอนตะตกดินพุ่นน่ะยอดพระเกษตรพี่น้องงามงาม คิดฮอดสมัยตอนเป็นสาวครั้งแรกเด้ คิดฮอดตอนเป็นสาวครั้งแรกเด้ค่ะ ตอนเป็นสาวครั้งแรกกับตอนเป็นสาวครั้งที่สองนี่มันก็ต่างกันอยู่นะคะ ต่างกันอยู่เด้ อย่าว่าบ่ต่างเด้ ต่างกันอยู่เด้ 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 อ้าว รถทำไมไม่มาล่ะ รถละรอ รอก็ไม่มาเลย เวลาเรารอเขาก็ไม่มา แล้วตะเล็กแตกแตก